สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนจ้าสบายดีแน่บ่นะบ่เต้
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยตั้มตอนแรงเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้นางน้อยมาเป็นมือกลองให้
ไปซอย เราไปสอบ
บ่นะ บ่นะเพิ่นมาซอยบ่เต้สิขุดขุมสิฝังเสา
นั่นแหละ
ละโคเนาะ
ละโคหัวละโค
<laughs> ละโค
ละโคนั่น
นี่ก็ตะเวนสิตกแล้ว ค่ำๆแล้ว
ทำเลยพี่น้องเอ้ย
หากะขนเสาแล้วเนาะเสาไม้เสาเก่าย้ายที่มัน
โรงเรียนบ่ได้เข้าบ่ตอนแรงหน่อย
บ่
เฮ็ดตอนแดดมันโค้งร้อนพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละนี้แดดหายแล้ว
โอ้ยไปพี่น้อง
เออได้แล้วสวย
หากล้องมาใส่ก็ได้น้องละ
เออเดี๋ยวคอยไปอะไรได้ จะจะตรวจถึงเขาจับให้แล้วสิ
เขาจะเป็นมือกล้องนะ
เพื่อสื่อแพงเนาะดินเอิญกันเนาะ เอาดินเขานี่
ให้ซื้อแพงกว่าเฮา
บัดนี้ มันว่าผมตกใจเลย
นี่โอนกันมาเป็นมือกล้องให้อายกาหน้าเนาะพี่น้องเนาะขุดต่อพี่น้อง มื้อเช้านี่มื้อเว้นนี่มันแดดหลายฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยสิมาขุดมื้อเว้นบัด ก็เลยโอ้ยบ่ได้ว่ะ ให้แดดมันอ่อนก่อน
อันคุดเป็นอันนั้นเป็นมันเป็นมันเนี่ยแล้วก็เอาคุดไปใหม่แล้วกูหนึ่งก็เอาเสียมคุดทางล่าง
แม่กินเนี่ยแม่
ยังอยู่บ่เลยจะเอิ้นไปยัง
ว้า เรายืมเงินเจ้า
ยังมันไปยัง เออกูนึงเอาเจ้าคุดมานี่แล้วกูนึงเอาเสียมคุดไปที่
เอา เอา
อืม
น้ำมาจับนั่นนะบ่าวอยากได้นะ
ไม่เสืออยากได้ ได้บริเวณของเรา ของเจ้าของดินตอนนี้
ของอาจารย์แล้วเราจะไปอ้อมน้องซะ
เอาไว้เอาแบบ
เออเราอยากเอาก็ให้เล่าข่อยบ่เอาแล้วข่อยเขาย้ายไปเขามาทวงคืน <laughs> นะ
เรามาเบิ่งนี่เอาเตาลงใส่เต้ขอ ขอ ไปเอิญหัน
ว่าแล้วเอาได้เลย
เต้ก็ว่าเขาขอบ่ได้บ่ได้มาจับให้เจ้าอ้อมส่วนมาก ดินเราตอนหนึ่งนั่นมากนั่นนั่นเมียเขา
บายแล้วหมดไหลได้
เต้ขอ เราก่อนเราให้
ของที่เขาเจ้าซื้อมาอ้อมดินนะ
น้องชายกับน้องชายเออ แม่นลงไปหมด มันแม่นหมด
ค่ะเขาคือเหตุขันเนี่ยค่ะมีหัวเจ้าเนี่ย มันตัวนี้ก็ตัวนั้นค่ะเดี๋ยวมันลักหัวเขาเจ้าอ้อมอยู่นะมันจับเดียว ตอนหนึ่งเป็นเจ้าหนึ่งที่ได้ ราคาเนาะซักก็หาเจ้าหนึ่งที่ได้ แล้วคือเขาก็บ่เห็นแล้วหัวเป็นตอนอยู่นะอ้นเขาขันตอน น้ำมันจับตัวนี้เขาเจ้าอ้อม
โอ้ยเหมือนอะไรพี่น้องเอ้ย น้องเมฆพี่น้องเอ้ยให้คนข้างๆเขาหายเด้อพี่น้องเด้อ
มามาได้ใส่สุดเท่สุดหล่อมาอีกไปนี่มาสำรวจว่าได้จะคุ้มแล้วว่าเป็นบอกฮะ ไป สำรวจว่าได้จะคุ้มแล้วบอกจะคุดเป็นแบบสีสีไปโลดไปเลยจะเอาเสียมซักหลังเออ
คุดให้มันได้สำเฮาน่ะเห็นบ่ เมียก็นำเย็นมาให้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้มือนี่ใส่ทรงยีนเด้อพี่น้องเด้อ
ยังกันอ่ะ โอ้ไป
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลุงสบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าป่าลุง
ยกยกมา น้ำเย็นพี่น้องว้ายมีแห้งกัน ขุดต่อเด้อพี่น้องเด้อสานต่อ แล้วก็ยังออกเลยของไง อันตรายอะไรแล้วกันนั่น
เอ้า อะไร ยาแล้วมี เจ้าก็ขี่รถจักรมากกว่า
ไปที่เข้าห้องน้ำเลย
พี่ย่างบ้านก็ เดี๋ยวเริ่มหนาวแล้วนี่นะ
มันลมมันแห้งนะ
โอ้ยน้ำมันมีบ่เลขโอ้มีไม่ถึกเนาะ
ค่อยถือสองพัน
เนาะ
เออ ถือแล้วค่ะนะ เรื่องข้าวหน้า หักคือบ่เห็นเรา ว่าในใด
ล่างล่าง
ค่อยสั่ง ค่อยสั่งน้ำเหล้า ให้เราให้
ล่างแล้ว
อย่าบอกนะว่าบ่ได้จดให้ค่อย คำละว่าแพงว่าได้เลยเด้อเลขเจ้าค่อยสั่ง เอาแล้วผัด เย็นละว่าในใดนะ
ต้องว่าอยู่บ่
ไม่หม้ออยู่
เอามือแล้วมือเลย ไปเลิกๆก่อนได้
แน่ดอกฉันบ่เห็น นั่นแน่ เจ้าขุดขุดขุดไปเดี๋ยวไปโลด ฉันเลยเอาเสียมสอนหลัง
เอาเรียกตอนหนาวพี่น้อง ตอนแรงๆอากาศลมเย็นดี ปึ๊บ
ลมเย็นดี แล้วพอพ่อกับคุณตื่นรีบมาเท่านะเขาจะแป้งเอาเนาะ มันจะเทนะ นี่ก็แป้งเอา เหมือนเท่า เทเขาก็แป้งเอาหน่อยหน่อยก็ได้
เป็นหลอกเป็นหลอกไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย จนค่ำละ เอาคลิปนี้สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย